ยังมีแง่อะไรไม่ชัดบ้างเลยหนึ่ใจเอ๊ะติดอะไรเวลานั้นว่าชัดผมก็มองแต่ว่าว่าเหมือนกับอย่างวิชาการสมัยใหม่มันก็เป็นอัตกาฐาในศตวรรษที่20ไม่ต่างสมมติว่าอย่างผมไม่ตานันโัเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะปฏิเสธเพราะมหากรัสปะาอย่างนี้มันก็เป็นเป็นเป็นเขาไม่อย่างนี้ไม่จะไม่ได้ว่าเป็นอัตกาถาหรือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เราต้องอธิบายหลักการมีอยู่อัตกาิยนั้นกําหนดด้วยการอธิบายพุทธพจน์ มีพุทธพจน์เป็นหลักพระไตรปิฎกเป็นหลักแล้วอธิกถาก็อธิบายพระไตรปิฎกหรือพุทธพจน์นี้ตัวตัวตัวพวกนักวิชาการฝรั่งที่เขาตีมันจะมาตีความอันนั้นมันก็เป็นวิจารณ์รุ่นหลังและที่ว่าตัวเองไม่มีโอกาสไปทันรู้เรื่องเก่าคือนึกอธิกถาก็ต้องโยงไปที่บุคคลที่ทันพระพุทธเจ้าเลยนะใช่ไหมไอ้ที่รักษาวันที่ก็วันที่20ไปตีความอย่างนี้อันนี้ก็เป็นพวกที่ไปวิจารณ์โดยไปมองอีกชั้นหนึ่งครับ นะอันตกถานั่นก็ถือว่าต้องเล็งไปที่พุทธพจน์และคาอธิบายพุทธพจน์นั้นของท่านที่ต้องเอาอันดับหนึ่งก็คือท่านทิฏฐานใช่ไหมอย่างพระสารีบุตรเป็นต้นแล้วก็ต่อเนี่ยนั้นก็ลูกศิษย์เกินรักษาสืบมาเป็นสายเลยอันตกถาท่านตัดสายท่านเจ็จอย่างสายวินัยนี่โอ้บอกเลยนะตั้งแต่พระอุบาลีมามีลูกศิษย์ชื่อนั้นลูกศิษย์ ต่อมาพระเถระชื่อนั้นชื่อนั้นชื่อนั้นสายวินัยบอกหมดเลยได้ขนาดนี้แหละแล้วเราทําได้ไหมเราไม่มีซสายพิเศษ็จอะไรเลยใช <c oughs> ่เพราะว่าผมอ่านอย่างของของอาร์ติเคิลของอย่างอาจารย์สมพานเนี่ยสมมุติว่าบอกว่าตัดและบรรลุเลยถ้าอย่างนั้นเอ้คาถาอย่างเยธรรมาที่พระอัศสชิตตัดให้ตัดให้ภาษาลิบุตรบรรลุรมจนเป็นพระโสดาบันแค่ประโยคเดียวเนี่ยคือแสดงว่าอย่างในภายใต้สิ่งแวดล้อมนี้เราเราไม่สามารถที่จะไปตีความตรงนั้นได้เลยใช่ไหมว่า แค่กันว่าเย่ทำมาปุ๊บและภาษาลิบุตรเห็นดวงตาเห็นธรรมเนี่ยฮะก็นี่เป็นเรื่องของนักวิจารณ์แล้วไม่ใช่เรื่องของภาษาอ่าผู้วิจารณ์อาจจะกระถ่ายทีนึงคือเอาเอาว่าเรารู้เรื่องเดิมก่อนอะไรคืออะไรอะไรเป็นยังไงใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วนี่แหละคือให้รู้เรื่องว่าข้อมูลความเป็นมาอะไรมันเป็นยังไงต่อไปนี้เรามีความเห็นยังไงกับว่าไป แยกกันให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งเอาความเห็นไปปนทีนี้เราก็ฟังแล้วเราก็มีความเห็นในส่วนนั้นเออถ้าข้อมูลตรงนี้ยังไม่ชัดมาจะมีข้อมูลอื่นอีกความเห็นของท่านอาจจะเกิดจากการที่ยังเห็นข้อมูลไม่เพียงพอเอาไปเอาข้อมูลมาให้ครบแล้วค่อยดูใหม่อย่าเพิ่งวิจารต่อดูฮิตข้อมูลให้มันแน่นอนก่อนทีนี้ปัญหาก็คือคนที่มาวิจารณ์กันเนี้ยไปจับได้ข้อมูลก่อนนิดนิดหนึน่งเอาแล้วความเห็น ยังไม่ทันได้ดูให้รอบคอบถ้าหากว่าเราจะให้ชัดใช่ไหมใ,ในเรื่องนี้ท่านพูดว่ายัางไงบ้างต้องตาไปเอาให้หมดก่อนถูกไม่ถูกเช่นพระพุทธเจ้ารัดเรื่องนี้ว่าอย่างไรเนี่ยไม่ใช่ไปเจอที่เดียวก็วิจารณ์แล้วก็ไปดูเอามาให้ครบใช่ไหมเออใ,ให้ครบแล้วทีนี้ก็เราก็พูดได้ในพระสูตรนั้นพระไตรปิฎกเล่มนั้นพูดเรื่องนี้ว่อย่างนี ในเล่มนั้นน้้นนั้นคอนั้นพูดไว้อย่างนี้อันนั้นพูดไว้อย่างงี้งี้มันตรงกันหรือมันไม่ตรงกันหรือมันเสริมกันยังไงอว่าไปนะแล้วก็ความเห็นของเราว่ายัางไม่กลัวไปอันนี้อย่างน้อยว่าให้ได้ข้อมูลที่แม่นยําครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ใช่แค่แม่นยํานะครบถ้วนสมบูรณ์อีกนะไอนี้แค่แม่นยําที่เดียวก็ยังไม่แม่นแล้วที่เดียวเขาก็อ้างผิดแล้วนะไม่ต้องพูดถึงจะครบถ้วนหรอก มันก็ไม่ไหวสิใช่ไหมเนี่ยหนึ่งข้อมูลเฉพาะจุดนั้นก็ไม่ใช่ข้อมูลจริงเสร็จแล้วใช่ไหมอ่าสองก็ข้อมูลในเรื่องนี้ก็ไม่ครบยังไม่เอามาเพราะนั้นมันก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นบางครั้งก็เลยต้องบอกไปบอกว่าเนี่ยมันเป็นการเอาแค่รูปแบบทางวิชาการคือมันได้รูปแบบ ทีนี้มาใช้รูปแบบท,ทางวิชาการมันกลายเป็นไปทําให้คนหลงเพวกะนักอ่านนะเห็นโอ้โหที่เป็นวิชาการใช่ไหมโอ้ก็ทำชาติจะเชื่อที่แท้และข้อมูลก็ไม่ตรงนะแล้วก็ไม่ครบถ้วนอีกเน,นี่ยอย่างที่ว่าไปอ่านหนังสือออาเอาอย่างที่ว่าตาอมาอ่านของตาตมาไปวักหนึ่งหรือสองวักหรือย่อนหน้าหนึ่งในหนังสือเล่มหนึ่ง พูดน,นั้นไว้แล้วก็เอา้ารู้เจ้าคุณองค์นี่ว่าอย่างนี้จะ <c oughs> มาวิจารณ์ไปเลยเนี่ยเออท่าท่านที่เราพูดเรื่องนี้ไว้ตั้งหลายแห่งเนี่ยแล้วก็พูดแงม่มุมตา่ตางๆเนี่ยปัญหาวิชาการปัจจุบันเป็นปัญหาใหญ่ความแม่นเ,เอาเอาเรื่องตั้งขั้นที่หนึ่งก็ความแม่นยําในเรื่องข้อมูมลในแม่นยําแล้วก็ครบถ้วนเพียงพอคือไม่ครับ เ,เขาไม่ถึงด้วยครับ <c oughs> อันนั้นก็อีกขั้นหนึ่งเนี่ย <c oughs> ก็เลยเป็นปัญหามากอันนี้อันนี้เราก็เราวิจารณ์ได้อย่างอัตกถาเราก็ต้องเข้าใจท่านอย่างที่ว่ายุคนั้นนอะมีอย่างเงี้ยแล้วเราก็แยกได้ว่าอัตกถามันเป็นเรื่องสืบต่อนํากันมาแล้วก็เราก็ต้องรู้ว่ามันมีความรู้ความเข้าใจและข้อมูลที่ เพิ่มเติมเป็นยุคสมัยด้วยเราก็ต้องสามารถแยกแยะเราก็ามาประกอบเรามองอัตกถาว่าเป็นเครื่องประกอบในการศึกษาพระไตรปิฎกใช่ไหมเราไม่ได้มองว่านี่คือตัวมาตรฐานใหญ่เรามองว่าพระไตรปิฎกนั่นแหละคือตัวจริงอัาตกถาก็มาช่วยเราในการศึกษาแล้วก็ท่านผ่านในการมาก่อนมาใกล้และรวมทั้งนําข้อมูลจากผู้ที่ทานพระพุทธเจา้ามาด้วย เราจะเชื่อไม่เชื่อก็เราก็ควรศึกษาอยู่ดีนะใช่ไหมยึกอยู่มาบอกโอ้แต่กถาเชื่อไม่ได้ไม่เอาอย่างนี้ก็กลายเป็นทัศนะที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการด้วยซ้ำ <c oughs> ก็เป็นเพียงกระแสขึ้นมาที่ว่าเมื่อกี้ว่าโอ้ไม่เอาอัตตะกถาไม่น่าเชื่อ,อแม้แต่ตัวพิธามก็น่าจะเรียกว่าเป็นอัตตะกถา ไม่อรรพิธามก็มีอภพิธรมในพระไตรปิฎกอรพิธรมและยุคอัตกถาก็เหมือนกันก็พระไตรปิฎกประกอบด้วยพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกใช่ไหมพระอภพิธรรมก็มีในพระไตรปิฎกแล้วก็มีอัตถกถาอภพิธรมแล้วก็มาคำผีรุ่นหลังดีกาอนุดีกาว่าไปประกณรพิเศษและที่เราเรียนกันนี่ในเมืองไทยเราเอาเป็นหลักเขาเอาของพระอนุรุทธาจารย์เพื่ออภพิธรมมัตสังฆา อภิธรรมมัจสังหารนี้เป็นรุ่นประกอบพิเศษ,ษหลังพระพุทธโกศาจารย์อีกตั้งเยอะตีว่าในราวพศ1500พระพุทธโกศาจารย์ท่านยังก่อนพศ1000นิดหน่อยนี่พระอนุรุทอาจารย์นี่ประมาณพศ1500อ 4, 500. ันนี้ท่านก็มีเป็นอาจารย์ใหญ่ที่มีลูกศิษย์เยอะท่านชํานาญท่านก็สอนมากท่านก็เลยปรารถนาดีลูกศิษย์โอ้เรียนกันไปแหมมันยากเย็นท่านก็เอา สาระมาตั้งเป็นระบบขึ้นมาเพเป็นเข้าโครงเอาลายขึ้นมาแล้วก็เอามาย่อสรุปให้แล้วก็ให้เพื่อให้เป็นหลักเพราะเอาแต่สาระจริงๆก็แต่งไปคาถาเลยท่องง่ายอีกจะ mm hmm. มาจำง่ายพระก็เลยเอามาสวดงานศพเลย mm hmm. <laughs> ใช่ไหมเอามาท mm hmm. ่องพระต้องมาสวดงานศพง่ายดีแต่ว่า ห้องสวดะทีไม่รู้เรื่องเลยอันนั้นอะไรของท่านสาระแท้ๆใช่ไหมเนี่ยมีแค่สักยี่สิบสาสิบหน้าเท่านั้นเองจบเลยของอาจารย์ลว,วีภาวิัยมาทําให้มันง่ายลงไปอีกอย่างนั้นตรงนั้นก็ยังไม่ใช่อัตกระถายใช่ไหมครับั้ที่ว่าก็เราคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าคําว่าอระถาเนี่ยเราใช้ในความหมายระดับไหนเนีถ้าเรามุ่งว่า เพื่อจะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวต่อมาก็เลยว่าเราต้องมายุติกันว่าคาว่าอัติกถามเนี่ยมันมีความหมายกว้างขวางจะใช้ยังไงก็ได้ก็คือถ้อยถแถลงคําอธิบายเนื้อความถ้าใช้งี้ความหมายมันกว้างในเมื่อประวัติศาสตร์มันเป็นมาอย่างนี้มันมีเรื่องราวเป็นเนื้อหาสาระและ้วเราต้องการอย่างนี้จุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่อันนี้ก็คือว่าต้องการเข้าใจพุทธศาสนาซึ่งมีพระไตรปิฎกเป็นแกนกลางอาพุทธพจน์เป็นหลัก แล้วก็คาอธิบายพุพทธพจน์เรียกอัติกถาตกลงเอาแค่นี้นะว่าอัติกถาให้ใช้ในความหมายว่าเป็นคําอธิบายพุพทธพจน์แลวต่อมาก็บอกว่าเอาละเพราะว่าอัติกถานี่นามสื่อกนมาเป็นภาษาสิงห์ลในเกาะลังกาจนกระทั่งว่าที่อื่นก็ไม่รู้ด้วยแล้วพระพุทธโคสาจารย์มาแปลกลับเป็นภาษาบาลียุคนี้เกิดอัติกถาที่แปลกลับจากภาษาสิงหนเป็นภาษาบาลีกันเป็นยุคใหญ่เลย ต่อมาใกล้เข้าใจกันเช่นตั้งคำจำกัดความระดับสองบอกว่าอัตถกถาหมายถึงคำเพียร์ิบายพระไตรปิฎกที่เกิดขึ้นในยุคพศ .900 เศษมีพระพุทธโสอาจารย์เป็นต้นเข้าหรือต้นแบบในการที่แปลเนี่ยยุคนั้นขึ้นเป็นยุคอัตถกถาแล้วให้มีความหมายอัตถกถาหมายถึงอันนี้ แล้วก็เพราะอัติกถามันมีมาแต่เก่าเพื่อให้แยกกันก็เลยเรียกเก่าว่าเป็นโบราณอัติกติฐาอัตถกถาโบราณมันนันคำว่าอัติกถาที่พูดปัจจุบันก็เลยพอยังไม่มีการแยกแยะก็หมายถึงอัติกถายุคพระพุทธโคดสาจย์นี่เลยอย่างนี้เรียกว่าเราต้องตั้งคําจำกัดความขึ้นมาโดยมีความหมายเฉพาะขึ้นมา คือแต่ผมมองว่าปัญหาคืออย่างที่มาเรื่องประวัติศาสตร์ของตัวคำพีเนี่ยไม่มีปัญหาแต่เป็นคำผมผมยกตัวอย่างนะฮะสมถติว่าเอาเอาคนที่ว่าเรานักอ่านอัตตะขตอัตาสมมติกรณีของพระพายยะเนี่ยใช่ไหมฮะเพราะแบบพระพายยะในตัวพระสุก็ไม่มีอะไรท่านก็แค่ตัดธรรมดาพระพายยะก็บรรลุธรรมแต่อัตตะคขามาขยายว่าที่พระพายยะเนี่ยโดนแม่วัวขิดเนี่ยเพราะว่าสมัยชาตินู้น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 นเคนไปลุงโซนผู้หญิงมาแล้วผู้หญิงคนนั้นต่างหากก็ กลายไปเป็นวัวอย่างเงี้ยใช่ไหมคร <co ld> เวลาคนที่แบบเรา <c oughs> เรามองจากความความรู้สึกไปว่าอ <c oughs> แบบ่าไปปุ๊บอะเอาบบละเดะอย่างงี้นี่แบบความน่าเชื่อถือนะคะคือคือกลายเป็นมองมองเหมือนกับว่าเราเรามองมองมองมิติที่มัน <c oughs> <c oughs> <ๆ>แล้วอย่างนี้จะเราจะไปค้นหาแล้วเราจะไปวิเคราะห์ยังไงครับมันก็จบไม่ไม่เราต้องรู้จักสิเราจะเอาพระใจเป็ดกเป็นหลักเราต้องการศึกษาเราจะแปลพระใจเป็โดบของที่เราติดขัดคํานี้มันเรแปลว่าไง เพราะว่า <ใจ S 2> เก,าก่ากว่าเยอะยุคพระไตรปิฎดดกนี่มันแสนจะเก,าก่าแก่พระอารกถาจารย์ท่านก็มาช่วยบอกให้ว่าคําเนี่มีความหมายอย่างนี้นี่คือตัวแท้ตอนที่ท่านอธิบายพระไตรปิฎดดกส่วนไอที่น่นท่านอธิบายเสริมยกนิทานยกอะไรนั่นเป็นเรื่องของท่านแล้วอ่าอันนั้นท่านต้องรับผิดชอบพระอากถาจารย์เราก็เรียกยุค อาติคาที่พระอาจารย์ที่ท่านมาแปลเนี่ยเราเรียกอกาติคตาจารย์พอพูดถึงอัตกคาาจารย์ก็หมายถึงพ,พูดเรียบเรียงอาติกฐานในยุคพระพุทธโคาจารย์เป็นต้นแบบเนี่ยเข้าใจนะฮะและ้วกันเนี<ห>่ยคาอธิบายเราก็ต้องโยงไปที่พระไตรปิฎกเพราะอาติกถานนั้นมุ่งเพื่อใช้เป็นเครื่องประกอบการศึกษาพระไตรปิฎกนั้นเราก็ดูคําอธิบายพระไตรปิฎกเราก็อ่านพระไตรปิฎกเป็นหลักแล้วก็ คำไหนข้อความไหนเราไม่้อใจเราก็มาดูอัตกถา,าก็จะบอกเช่นว่าอา้าวตั้งขึ้นมาคำหนึ่งเช่นบอกว่าอะไรดีล่ะสุตันติคําว่าประสูตรแปลว่าอย่างนี้นี้ท่านอธิบายอาเราไม่ทันเลยภาษายุคนั้นเราก็ได้พระอัตกรถาาจารย์มาช่วยแปลสับให้เนี่ยผู้ที่จะแปลพระไตรปิฎกก็ต้องอาศัยอัตกาาถาทั้งนั้นไม่งั้นไม่มีทางเข้าถึงแลวไม่รู้จะแปลยังไงเลย ทีนี้พอท่านแปลให้อธิบายพระเจรปิฎกให้ท่านก็เอาละสิตอนนี้เป็นความเห็นลึกความรู้เข้าใจของท่านแล้วนี่พระพุทธเจ้าจัดว่างี้อธิบายกันอย่างนี้เสร็จใช่ไหมท่านก็บอกว่าอ้าวทีนี้ก็คนนี้ฟังและได้ผลอย่างนี้บรรลุอย่างนั้นได้เกิดนี้นี้ตอนนี้เรื่องของพระอ,อัิกราจารย์เองแหละแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาก็ได้นี่อาจจะเป็นเรื่องที่ท่าน คิดขึ้นมาก็ได้หรืออะไรเงี้ยนะตอนนี้เราก็แยกสิเราก็บอกแล้วนี่อ่านกถามีไว้ศึกษาพระใจปิดดกคืออันนี้นะผมมองว่าถ้าผมเปนะ็นพุทธศาสนิกชนกชมมันไม่มีปัญหาครับ <c oughs> ผมบีผมอาจใช้ศรัทธาก่อนผมนโอเคศรัทธาเพราะ <c oughs> ผมมีตถาคตโพธิศรัทธาเพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะแยกว่าเอ๊ะนี่เป็นเรื่องผีดย่อยอันนี้อันนี้คือเรื่องหลักนะฮะ <c oughs> น,นี่เรื่องเรื่องที่เป็นนิทา <c oughs> นนะฮะ แต่สมมุติว่ากรณีอย่างพวกนักวิชาการเนี่ยสมมุติว่าเขามองอะไรที่มันเป็นเป็นเป็นเรียลลิสต์มากไม่มีปัญหาแต่เขารู้<ะ>หลักนี้แล้วเขาก็แยกเ,เป็นสิก็คุณไม่รู้เรื่องแล้วคุณแยกไม่เป็นเองอก็คุณก็แยกสิไอ้ของนี้อธิกถาธิบายพระไตรปิฎกสิ่งที่เราต้องการเนี่ยแล้วมันนาสืบกันมาถ้าเป็นตัวนี้อธิบายพระไตรปิฎกเนี่ยเขาต้องรักษากันมาเก่าใช่ไหมส่วนไอ้เรื่องคำอธิบายประกอบเรื่องแทรกมีแม้แต่นิทานท้องถิ่น ใครๆไปอ่านก็ต้องรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องในลังกามันไม่ได้เรื่องในยุคเก,ก่าด้วยแล้วก็ไม่ได้เรื่องในอินเดียด้วยก็เห็นๆอยู่แล้วคุณจะไปแยกไม่ออกคุณก็แย่แล้วคุณไม่ศึกษาไม่พิจารณาไม่แยกแยะเองจะไปเที่ยวตีขรุมเอาอย่างไงเราก็บอกคุณศึกษาซะก่อนอย่าเพิ่งพูดก่อ<ณ>น <s ẽ> จ,จ,จะพูดน่ะศึกษาซะก่อนเราก็จะแยกได้อัตถกถา ตอนนี้อธิบายพระไตรปิฎกอย่างนี้นี่เนี่ยเราก็ได้ความแล้วแม้แต่พวกที่พูดมาเชื่อแต่กถาเนี่ยตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเอาอัตถกถามาอ้างเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหลายท่านเนี่ยก็ไม่ได้ใช้พระไตรปิฎกบาลีไปใช้พระไตรปิฎกภาษาไทยทีนี้คนแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาไทยเนี่ยแกแปลตามอัตกถาแล้ว อตาคนที่ไปอ้างพระไตรปิฎกอะบอกว่าฉันเอาแต่พระไตรปิฎกไม่รู้ตัวหรอกว่าไอ้ที่ตัวเอาพระไตรปิฎกภาษาไทยมาเนี่ยเอาอารถกถานั่นเองที่ภาษาไทยพระไตรปิฎกไม่ตรงกับบาลีไม่คือแปลพระไตรปิฎกแต่แปลไม่ออกนะก็<อ>ต้องไปปรึกษาตถกถาก็หมายความว่าแปลตามอาัตถกถา ข้อความนี้พระบาลีพระไตรปิฎกว่าอย่างนี้โอ้อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จะแปลยังไงก็ไปดูอัติกถาอัตถกถาท่านก็บอกให้ว่าแปลว่าอย่างนี้เข้าใจไหมะะนะพระไตรปิฎกแปลก็แปลตามอัติกถาคนที่ไม่เชื่ออัติกถาแล้วไปอ้างพระไตรปิฎกไปอ้างพระไตรปิฎกพระสัทถไม่รู้ตัวว่าตัวเองอ้างอัติกถาอยู่เต็มที่เลยนั่นแหละตัวเองใช้อัติกถาเต็มที่เนี่ยเพราะการที่ไม่ศึกษาให้เข้าใจมันทําให้เกิดปัญหาเยอะ ก็บอกคุณนะถ้าคุณไม่ศึกษาพระไตรปิฎกบาลีนะแล้วคุณจะไปอ้างว่าคุณไม่เชื่อแต่กถาแล้วคุณไปอ้างพระไตรปิฎกพัทไทยเนี่ยเนี่ยคุณพูดเท็จหรือเปล่านะเรื่อยไปยางระดับชาวบ้านยางพวกเราอย่างนี้ครับโอกาสที่จะได้ศึกษาที่เป็นหลักธรรมตามพระไตรปิฎกที่แท้จริงเนี่ยครับเอมีน้อยมากฮะหรือแทบไม่มีเลย ไม่ยังไงนะโอกาสที่อย่างชาวบ้าน<ะ>อย่างอย่างผมอย่างเนี้ยฮะที่ไม่ได้เข้าไปศึกษาในหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตอ,อะไรอย่างนั้นนะฮะอโอกาสที่จะได้ศึกษาเอหลักธรรมในพระไตรปิฎกอย่างแท้จริงอย่างเนี้ยครับอ<ะ>มีน้อยมากทีเดียวครับอ๋อ,อก็ใช่แต่ทีนี้ว่าถ้าเราถ้าเราเอาจริงนะค,คือ,คอ,คอเราต้องยอมรับความจริงว่าสังคมไทยเล่นเราห่างเหินละทิง้งเรื่องการศึกษาพุทธพจน์ มานานเราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องพระใจพิดกมันห่างตัวแต่ว่าเมื่อไรเราเริ่มหันมาเอาจริงเอาจังเนี่ยมันจะใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะเข้าใจเองแล้วเราก็จะใช้เป็ตด้วยตอนนี้เราไม่รู้จักแม้แต่พระใจบิดกคืออะไรมีอะไรอย่างไงอัติกถาคืออะไรก็ว่าไปตามที่เขาว่ากันไปแหละใช่ไหมมันก็เลยเป็นปนัญหาครับผมขอขอตั้ง สุดท้ายสุดท้ายจริงๆสุดท้ายนะพี่นยังก็ณี้ย่างของพระวกริกับพระชนะที่ฆ่าตัวตายสมว่าที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเนี่ยและเสร็จแล้วคือภาษารีบุตรเนี่ยยังสงสัยจนจะต้องไปถามพระพุทธเจ้าและผมยังว่ายังงงว้าสมว่ากรณีถ้าเกิดเป็นนักวิชาการที่ต่ำเท่ขึ้นมานีายทำไมพุทธเจ้าเนี่ยมารู้วารัจิตว่าพระชนะพระวกริเนี่ยตอนที่ว่าเชื่อดสุดท้ายเนี่ยแล้ะพอดีมันเข้าอัตกระถาเนื้ออัตกระถาก็มาอธิบายว่าตอนที่ลงดาบเนี่ยไม่บรรลุ แต่คือตอนที่ว่าจิตขณะที่ดับไปแล้วเนี่ยช่วงนั้น,นบนรรลุพระอรหันต์แล้วพระพุทธเจ้าถึงรับรองว่ากรณีสองเคสเนี่ยเป็นเคสการฆ่าตัวตายที่ไม่ผิดใช่ไหมฮะแต่กรณีสมมติว่าเรามองในเชิงว,วิชาการว่าอ้าวอย่างนี้เหมือนกับว่าถ้ารับรองออรับรองเรื่องอันนี้ผมผมไม่มีปัญหานะคับเพราะผมผมมีศรัทธาในในพุทธศาสนาแต่อย่างกรณีถ้าเกิดเป็นเชิงวิชาการขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตรงนี้ไหมครับท่านไม่มีอะต่มาเอามาใช้อธิบายเยอะเลยบอกว่าพุทธสอนนาสอนนี่ ให้เห็นว่ามนุษย์นี่มีโอกาสจนถึงที่สุดถึงวาระสุดท้ายชีวิตเลยคือไม่หมดโอกาสเลยเป็นมนุษย์นี่แม้กระทั่งจะตายก็ยังมีโอกาสได้ประโยชน์สูงสุดเลยมันอยู่ที่ว่ามนุษย์นี่มีความสามารถแล้วรู้จักใช้ไหมใช่ไหมไอ้ต่างๆมันไม่ใช่ข้อย,ยกเว้นลกมันก็เป็นธรรมชาติธรรมดาเป็นแต่เพียงว่าก็ว่าไปตามธรรมชาติ ตามปกติการฆ่าตัวตายเนี่ยจิตคนที่ฆ่าตัวตายก็คือมีความหดหูใจมีความท้อแท้มีความขับแค้มีความขัดเคืองมีความไม่พอใจอะไรแต่อะไรจิตมันก็ขุนโมเศร้าหมองวุ่นวายว่าวุ่นอะไรอยู่จิตอย่างนี้เป็นอกุศลเพราะฉะนั้นพูดโดยทั่วไปแล้วเราก็ต้องบอกอย่างนั้นฆ่าตัวตายมันเป็นบาปเพราะเวลานั้นจิตมันเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้ว่าอา้าว ทีนี้เราก็พูดแยกแยะไปแต่ในกรณีนี้จิตเขามันเป็นอย่างนั้นมาเหมือนกันตอนแรกเนี่ยเขาผิดหวังเขารู้สึกท้อแท้ใจว่าเราปฏิบัติมาอย่างนี้ก็ไม่สําเร็จบัดนี้เราก็ทุกเจ็บปวดทรมานเหลือเกินจะอยู่ไปทําไมตายดีกว่ามันบรรลุของไ่บรรลุแล้วอะไรเนี่ยจิตอย่างนี้ไม่ดีใช่ไหม็นอกุศลนี่นก็คือจิตแบบคนฆ่าตัวตายทีนี้พอเฉือนคอไปแล้ว ทีนี้พอเหตุที่ตัวเองได้เคยศึกษาล่ําเรียนมาเยอะเนี่ยแล้วก็ฝึกสติฝึกอะไรไว้มันเกิดพลิกขึ้นมามีโยนินสมริการไปมองนึกเอาอารมณ์ที่มีความเปลี่ยนแปลงการที่จะตายเรื่องของทุกขเวทนาเรื่องอะไรมาเห็นไอ้ไตรลักษณ์ชัดขึ้นมาเลยใช่ไหมมันเข้าใจความจริงของชีวิตเข้าใจความเป็นจริงของสภาวธรรมอะไรต่างๆพลงสว่างขึ้นมา มันก็พลิกกลับไปมันก็จิตมันก็กลายเป็นดีครับวันนี้นี่ผ่านตายตอนนั้นพอดีก็เป็นอรหันต์ไปมันก็ธรรมชาติเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมแต่คือตรงนี้คือเป็นเชิองอธิบายเชิองอัตถรถามาอธิบายตรงนี้เนี่ยในตัวพระไตรปิฎกมันไม่ได้พูดคือก็ก็นาสิเราก็เราก็ต้องพูด้เห็นตามสภาวะไงหมายความว่าอันหลักการมันมีอยู่ก็จริงไม่ล่ะหลักการคือคืออันนี้ท่านก็ไม่ต้องอธิบ<น>ายเพราะว<น>า่ว<น>า จิตคนที่ฆ่าตัวตายปกติมันก็เป็นอย่างนั้นท่านก็ถือว่าเป็นอกุศลเป็นบาปแล้วก็ก็เวลาที่เขายังไม่ตายเนี่ยถ้าเกิดจิตเขามีไอ้ความเปลี่ยนแปลงโดยการที่ปัญญามันนําไปเนี่ยมันไปเข้าใจอะไรต่างๆขึ้นมาให้ความเข้าใจเนี่ยนก็เปลี่ยนจิตไปมันก็ธรรมดามก็เป็นหลักการธรรมดาใช่ไหมปัญญามันเกิดความรู้แจ้งขึ้นมามันก็เปลี่ยนจิตเ่ย ไอจิตท,ที่มันมวนหมองเศร้าหมองก็หมดไปสิแล้วทำไมกรณีอย่างนี้ภาษาลิบุตรไม่ทราบแต่พระองค์ถึงจะทราบอ้าวก็หมายความว่า,าไอความสามารถในการรู้เข้าใจวาลจิตของบุคคลเนี่ยไม่เท่ากันอันนี้ท่านยอมรับว่าพระอรหันต์ก็ยังไม่เท่ากันนะพระอรหันต์ทั่วไปก็ยังตามภาษาลิบุตรไม่ทนันภาษาลิบุตรก็ยังตามไม่ทันพระพุทธเจ้าอันนั้นเป็นความสามารถในเรื่องปัญญาอีกขั้นหนึ่ง ที่จะไปรู้เนี่ยอย่างได้เนี่ยเมื่อไงภาษาที่พูดก็เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเดี๋ยวจะ้าข้าวลมนี้หมุนเลือดอารัตน์ปาเตียไม่ใช่พอไหวไหมไม่แล้วยุ่งมันจะยาวแล้วยุ่งโถนั่นอธิบายยาวยุ่งจะมาเอาละสวัสดีขอโมทนาทุกคนเลยเจริญสุข